สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะจากชลบุรีอ่า อันนี้เป็นโครงการนะคะ ปาฏิหาริย์รวยด้วยขวดเปล่าเจ็ดใบของโค้ชไก่นะคะโค้ชไก่ Power Life นะคะ วันนี้เป็นวันที่สิ้นสุดโครงการโครงการโครงการหนึ่งอ่ะจบไปแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เป็นโครงการสองแล้วนี้วันนี้เป็นวันที่สิ้นสุดโครงการคือ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะทำ ยี่สิบเอ็ด วันดูผลลัพธ์สิคะ มั่งคั่งร่ำรวยมาก ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ได้เงิน เอ่อ หกพัน กว่าบาทนะคะ เห็นไหมคะ สุดยอดมากอ่ะ <laughs> ว้าว ดีใจมากเลย แล้วนี่อีกนะคะ เหรียญนี่เหรียญห้าเหรียญสิบนี่เป็นกองกองเลย ว้าว มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์จริงๆ เงินมากมายมหาศาล ไม่เชื่อ ไม่น่าเชื่อนะคะ ขวดเปล่าแค่เจ็ดใบแบบนี้นะคะ จะพลิกชีวิตคนในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ในสถานการณ์ที่คนเราต้อง อ่า บางคนก็ตกงานใช่ไหมคะ ยังไม่มีงานทำ หรือบางคนก็ได้หยุดพักงานยาวๆแบบนี้ค่ะ ซึ่ง อ่า ก็อาจจะมีการรับจ็อบหรือไปรับจ้างทำงานพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะเก็บออมได้นะคะ แบ่งเป็นสัดส่วนแบบนี้นะคะ เจ็ด เจ็ดขวดแบบนี้นะคะ มีขวดที่หนึ่งถึงขวดที่เจ็ดนะคะ มีการออมนะ ให้พ่อให้แม่ทำบุญนะคะ แล้วก็ ศึกษาหาความรู้เข้าคอร์สนะคะ พัฒนาตัวเอง ใช่ไหมคะ การลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนกับตัวเองนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ มีเงินออม มีการลงทุนแบ่งให้เป็นสัดส่วนนะคะ พอสิ้นเดือนมาเรามีค่าเนี่ยค่ะ มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว มีอะไรหลายๆอย่าง เราก็เอากระปุกเนี่ยค่ะ ที่เราสะสมมาเนี่ยค่ะ ไปใช้จ่ายตามที่เราต้องการได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝึกวินัยในการออมเงินของเรา จริงๆอ่ะ มันจะมีคำพูดของโค้ชไก่นะคะ ที่พูดว่าคนเรานะคะ หาเงินอ่ะได้ได้มากพอๆกันแหละ เพราะว่า ได้มากทุกคนหาทุกคนหาเงินได้เก่งมากเลย แต่ว่าหามาได้เท่าไหร่อ่ะ บางครั้งมันไม่มี มันไม่พอจ่าย มันไม่พอใช้ เนื่องจากว่าไม่มีวิธีการเก็บออม ไม่มีการ planning ไม่มีการมีวิธีการการจัดการเรื่องเงินไงคะ เพราะฉะนั้นโครงการนี้บอกเลยว่าดีมากๆ เจ๋ง สุดยอดมากอ่ะ บอกได้เลยนี่เป็นโครงการที่สอง ครั้งที่สองแล้วนะคะ โครงการแรกจบไปแล้วได้ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท โครงการนี้ยังไม่ถึงเดือนนะคะ ทำแค่ ยี่สิบเอ็ด วัน ออมแค่ ยี่สิบเอ็ด วัน แต่บอกได้เลยว่าผลลัพธ์ เยอะมากค่ะ ได้ หกพัน กว่าบาทค่ะ เพื่อนๆ <laughs> ว้าว ฉันร่ำรวยอ่ะ ฉันร่ำรวยมาก เงินมากมายมหาศาล เงินล้านไหลเข้ามาสู่ชีวิตของฉันทุกทิศทุกทางได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณโครงการนะคะ ปาฏิหาริย์รวยด้วยขวดเปล่าเจ็ดใบของโค้ชไก่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ รอบสามนะคะ โอเค คนโชคดีอยู่ที่ไหน คนโชคดีคนนั้นเป็นคุณค่ะ ร่ำรวยนะคะ